กลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งครับกับ section สุดท้ายของการทำงานในตัว Video Editor เนี่ยครับ หลังจากที่เราทำทุกอย่างจบลงไปหมดแล้วครับ ขั้นตอนสุดท้ายของเราก็คือการนำไฟล์ภาพนี้ออกไปใช้งานในโอกาสต่อๆไปครับ ไม่ว่าจะเป็นการออกไปทำใน YouTube ทำใน Facebook on ที่ไหนก็ได้แล้วแต่เรานะครับผม วิธีการทำงานในการ Export ออกจะเป็นยังไงติดตามรับชมคลิปวันนี้กันเลยครับ กับการ Export ไฟล์ 16:9 ครับแบบพื้นฐานครับไว้สำหรับการ on เว็บไซต์ on YouTube on Facebook แบบแนวนอนนะครับผม หลังจากที่เราทำการตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปของเราครับ เรามาที่จอ Preview ครับ เหนือจอ Preview ครับมันจะมีคำว่า Finish Video อยู่ตรงนี้ครับ ให้เรามากดคำว่า Finish Video ได้เลยครับ กดลงไปปั๊บนะครับ เราก็รอสักครู่หนึ่งครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันจะถามว่า ต้องการที่จะ Export เป็นแนวไหนครับ ตัวที่เขาก็จะมีให้เราเลือกอยู่ 3 แบบก็คือมี Low คือ 540 นะครับ เป็นแบบไฟล์เล็กนะครับ กระทัดรัดนะครับไว้สำหรับการส่งงานผ่านลูกค้า การอัพผ่านมือถือนะครับ ก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับผม ถ้าเราต้องการที่จะทำงานแบบ on YouTube Facebook ก็ 720 กับ 1080 ถือว่าเป็นคำตอบที่ดี ในนี้ครับโปรแกรมเขาจะ recommend ไว้ให้เรานะครับ ตั้งค่าไว้สูงสุดคือ 1080 นะครับ เราก็เลือกตรงนี้ไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็กด export ไปนะครับ เลือกที่เก็บไฟล์ให้เรียบร้อยครับ เราก็ กด export ลงไปได้เลยครับ แล้วเราก็รอสักครู่หนึ่งครับ เท่านี้ครับเราก็จะเป็นการ export ออกไปสู่การใช้งานต่างๆ ของเราไปที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับพบกันใหม่สำหรับคราวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ